สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็กำลังเอา หญ้านะคะ ไปให้คุณยายคำแพงนะคะ คุณยายคำแพงก็ได้ยินเสียง รถพ่อควานก็ เดินมาหาเลยนะคะ รีบๆมาเลยค่ะ พ่อควานเอาหญ้านะคะมาให้ บริเวณที่คุณยายอยู่นี่ก็ กินจนเตียนเลยนะคะ เดินตกหลุม ภาพไม่ค่อยนิ่งนะคะ อันนี้เป็นหญ้าลำนะคะ พ่อควานก็เกี่ยวมาก็ ระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะคะ เกี่ยวมาให้คุณยายกินนะคะ บริเวณนี้เตียนหมดแล้วนะคะ คุณยายกินหมดแล้ว น้ำมันนี่หลายเนาะ
กิน
กินบ่ บ่กินนะ ดูลักษณะแล้ว เอ้า ดูสิ เลือกหญ้าด้วยนะคะ โอ้ยกินนะยายเอ้ย พ่อควานไปเกี่ยวไกล อย่าเลือกหลายเด้อช่วงนี้ มันแรง อันนี้ไปเกี่ยวอยู่ซากหมากนะคะ กินแน่ ให้พ่อมีกำลังใจเกี่ยวเนาะ ดูพ่อควานยืนดูนะ <laughs> สกินบอ เกี่ยวมันนี่สกินบอน้อเนาะขันบกินสิไปเกี่ยวอยู่ไสน้อค่ะวะ พ่อควานก็จะบอกว่าจะกินไหมน้อถ้าไม่กินก็จะไปเกี่ยวที่ไหนอีกน้อไม่มีที่จะเกี่ยวแล้ว นี่จะเป็นคลองนะคะ วันนี้เขาปล่อยน้ำมาเยอะนะคะ เสียงโทรศัพท์เจ้าของมนุษย์ เสียงโทรศัพท์เจ้าของ อโบอโบอโบได้หาบ่
หาหัวเรา
นี่นะคะ เอ้า มันสิส้นคุณ
เพิ่มตก
ตกติละ ตอนนี้ รถสับปะรดกำลังจะมาส่งให้คุณยายนะคะตอนนี้ก็คือกินหญ้าไปก่อน อย่าเลือกหญ้าด้วยยายเอ้ย หาหญ้าเกี่ยวยากอยู่ นี่เป็นหญ้าลำนะคะ ต้นคล้ายๆอ้อยนะคะ แต่ไม่ใช่เนเปียนะคะ เนเปียก็จะเป็นแบบอีกแบบนึง เนเปียนี่กลิ่นเขาจะหอมนะคะ โอ้ยดูดิ โอ้ยเนาะ กินเหมือนไม่อยากกินเลยคุณยาย นี่นะคะเป็นคลองลำธารนะคะวันนี้น้ำเขาปล่อยมาเยอะนะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบนี้ก็ เขียวชอุ่มนะคะ นี่ค่ะเขียวชอุ่มเลย นี่ค่ะ ให้ดูบริเวณนะคะ ใกล้ๆคุณยายเนี่ยค่ะถ้าร้อนก็คุณยายก็เล่นน้ำตรงนี้ได้ค่ะ นี่ กระพือหูแบบนี้ก็คืออารมณ์ดีนะคะคุณยายอารมณ์ดี โอ้โห กินหญ้าแถวนี้ซะเตียนเลยค่ะ พ่อควานยังหาหลัก แถวนี้ไม่เจอนะคะ เนี่ยค่ะ หลักอยู่จะอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะคะถ้าเจอก็บริเวณแถวนี้ก็จะเตียนหมดนะคะ ปล่อยให้คุณยายเดินกินหญ้าแบบ ธรรมชาตินะคะ ปล่อยเขากินเลย ส่วนพ่อควานก็ไปทำงานต่อนะคะแม่ควานก็จะเฝ้าอยู่ที่นี่นะคะ จะเฝ้าช้างอยู่ ที่สวนช้างไทยๆนะคะส่วนพ่อควานก็ไปทำงานนะคะเลี้ยงช้างอยู่ข้างบน ที่สวนนงนุชนะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะช่วงนี้ไม่มีลูกน้อง ไม่มีควานนะคะไม่มีควานประจำ คุณยายกินเถอะ กินให้อิ่ม จะได้อ้วนๆ แต่หุ่นแค่นี้กำลังดีนะคะกำลังดีเลยหุ่นเพรียวอะค่ะหุ่นเพรียว หุ่นนางแบบ เนี่ยคุณยายสวยนะคะเนี่ยดูสิ หุ่นงามหุ่นนางแบบค่ะ ไม่อ้วนไม่ผอมนะคะกำลังพอดี ความสุขของเขานะคะ สมาชิกที่บ้านไม่ป่วยไม่ไข้ก็เราก็ สุขใจแล้วล่ะค่ะเห็นเขาอยู่สุขสบายดีไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ เนี่ย กินหญ้าอย่างสบายใจเลยค่ะ ไปกลับบ้านค่ะ คลิปนี้ก็แม่ควานขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ